สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official พ้อกันบ่ายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาอ่าประจำการอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ standby อิหยังเลยค่ะ เพราะว่าสถานที่เฮามันจืดมันแฉะ อยู่จังมั่งอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ทีมงานเฮาก็สิหาหม้องหลบหม้องซ่อน แต่ละคนก็อยู่ตามอัธยาศัยผู้เพิ่นมีเงินแหน่เพิ่นก็สิไปนอนรีสอร์ท อ่า ผู้ลางคนก็สินอนอยู่รถบัสเนาะ ฮะ <laughs> ไอ้เต้าสวัสดีค่ะไอ้เต้าอารมณ์สูนอันนั้นเต้าน้อยค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะเต้าใหญ่
อาบาเด
ทำอะไรเต้าใหญ่ โอ้ยหัวหรือบักพร้าวแห้งนะ ฮะเงยขึ้นเบิ่งก่อนโอ้ยผู้หายแห้งเงยขึ้นเงยขึ้น
เอาหมอกไปใส่เบิดนะ
<laughs> ได้ยินข่าวว่าไปสวนบักทุเรียนภูเขาไฟ ได้กินมาไปหืม
โอ้ย กินอยู่ในดึกถิ่ม
ฮะ
กินบ่เบิด
กินจนบ่เบิด คือได้ยิน
มันหวานโพดมันโพด
อืม
ได้ยินแต่ว่าบักทุเรียนภูเขาไฟ
อืมคือได้ยินข่าวว่าเมาบักทุเรียนมันเป็นจั่งใดเว้าอาการให้ฟังเด้เงยหน้าขึ้นมา
นะ
คือว่าเมาบักทุเรียน
มันเป็นงึกงึกงักงักแล้ว
เอ้า จั่งซี้มันต้องถอนบ่
เป็นตึกตึกตักตัก
จั่งซี้มันต้องถอนอยู่บ่
คึกคักคักคัก จังซี่มันต้องถอน
อลังการงานสร้างบ่สวนบักทุเรียนเขา
ก็สวนไม่ใช่ปานใดเด้
บ่บ่เป
ประมาณสามสี่ไร่
อืมไสคือว่า
มันมันมีหลายรุ่นเลยนะ
เออบ่ได้มาซิมบ่
ปีหน้าก็ปีหน้าอีก อีกซุ่มซุ่มหนึ่ง
อ๋อ คนละรุ่น
ปีฮื้ออีก เออปีฮื้อ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดรุ่นเดียวกัน
บ่ให้รุ่นเดียวกันมันมัน
เพิ่นเฮ็ดหลายรุ่น มื้อเช้ามี เอฟ ซี มารับเลาไปซิมทุเรียนภูเขาไฟ
เอฟ ซี ผู้ช่วย
เอฟ ซี ผู้ช่วย อ่า พี่น้อง
ผู้ช่วยลุงผู้ช่วยลุง
เจ้าของช่องถ่ายแล้วเด้อมื้อเช้านี้เด้อ พาพี่น้องไปชมที่สวนทุเรียนแล้ว เจ้าของช่องยายแหลมลำเพลิน Official พาพี่พาน้องไปชมสวนทุเรียนแล้วมื้อเช้า พี่น้องเข้าไปเบิ่งให้เลาแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้เลาแหน่เด้อ โดนโดนเด้อพี่น้อง เจ้าของช่องเพิ่นค่อยสิถ่ายเที่ยหนึ่ง อ่า อ่า สิยึกๆยักๆแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แม่นบ่ ต้นทุเรียนมันสั่นบ่
เออ
<laughs>
มัน มันเมาทุเรียน
มันเมาทุเรียน อืม เอาพี่น้องแม่นุ่ยก็สิพาพี่น้องเลาะบัดนี้ เลาะเบิ่งสถานที่เฮาว่ามันเป็นจั่งใด ขอบบุญขอบคุณ เพิ่นชื่อหยังก่อรู้บ่
เอ่อหมอเก่ง
อ่า อ่า ผู้ซอยเก่งบ่
บ่ผู้ผู้เมียเพิ่นเป็นผู้ซอยผู้ซอยผู้ซอยลุง
อ๋อ เอ่อ ผู้ซอยลุง เฒ่าแก่เก่งบ่ เออเจ้าของสุ
เออ
เจ้าของทุเรียนภูเขาไฟอยู่อำเภอกันทรลักษ์
เพราะเพิ่นเป็นน้องกันสองปี
อ่า เพิ่นมารับพ่อแหลม มื้อแลงบ่ค่อยสิได้มาลัยเป็นภูเขาทุเรียนภูเขาไฟบ่
เออ
อืม
มื้อแลงมัน มาไล่หนักแรง
เออมาไล่หยังหักบ่แม่นเงินเด้ว่าติ
ข้อกองหมดหรอก
<laughs> เพิ่นเอามื้อแลงสิเอาทุเรียนภูภูเขาไฟมาเฮ็ดเป็นมาลัยให้อีพ่อขอบบุญขอบคุณเฮียเก่งกับผู้ซอยลุงบ่ขอบคุณล่วงหน้าค่ะบักเงาะก็ได้มาประมาณสองกิโลล่ะค่ะเนี่ยเงาะพวงเพิ่นเงาะเพิ่นหวานหวาน
คอยลง ผู้ชายลงผู้ขายบัตรเนี่ยนะขายบัตรไหน
อ๋อเพิ่นหาขายบัตร
ขายบัตรไหน
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางอำเภอกันทรลักษ์มาให้กำลังใจทีมงานเฮาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อันบ่อนไปนะเป็นขุนหาญ ป่าทุเรียนอยู่ขุนหาญ
อ๋อ โอปากอยู่ขุนหาญ
มันมันต่อกัน
เขตติดต่อกันอ่ารอบนี้รอบสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลแล้วเด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องเฮาสิได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางศรีสะเกษเพชรบ้านแพงรอบสุดท้ายแล้วค่ะบัดนี้สิมีอีกเทื่อหนึ่งก็คืออยู่อุทุมพรคืองานสุดท้ายของฤดูกาลนี้เนาะค่ะพ้อกันฤดูกาลหน้าพุ่นล่ะปีหน้าพุ่นล่ะพี่น้องอืมบ่ฉะ
งานหนังอุทุมพร
พี่เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ต้องมาให้กำลังใจกันหลายๆพ้อกันปีหน้าพุ่นเด้อฤดูกาลหน้าพุ่นบัดนี้ป้าเว้าแล้วก็ไปชมกันเลาะล่ะค่ะมีฮ่มให้อยู่ส่ำนี่ล่ะพี่น้องจุ่มกันอยู่นี่ล่ะเมื่อคืนเราก็พักแรมอยู่บ่อนไก่เนาะพี่น้องก็ยังดีที่มีน้ำมีไฟถึงสิว่าอันนี้แน่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะขอให้มีน้ำมีไฟสถานที่ที่เราจะทำการแสดงวันนี้เจ้าภาพเพิ่นก็กำลังหาทางแก้ไขอยู่เนาะค่ะเนาะปรึกษาหารือกันหาทางแก้ไขแนวทางแก้ไขว่าเราเฮ็ดจั่งใดเราสิแสดงได้มื้อนี้สิตั้งเวทีได้สถานที่ที่เราก็ไปที่บขสเนาะเพิ่นก็บ่อนุญาตเพิ่นว่ามีการร้องเรียนมันก็เลยบ่มีหม้องไปเอ้าพ่อพญาคือบู้แท้สวัสดีค่ะใส่แว่นตาดำ <coughs> ปานพระเอกหนังฮ่องกงแท้ใส่แว่นตาดำฮะว่าแม่นแก๊งยากุซ่าบ่พี่น้องอ้าวพี่น้องไปโลก้ามาเลยนี่นี่
เด้อดำนา
มาพี่น้องมามานี่สถานที่ถ้ามันบ่ล่มก็ถือว่าใช้ได้เด้พี่น้องสถานที่นี่กว้างขวางอยู่แต่มันอันนี้เสียหม้องเดียวคืออย่าบอกนะว่ารถเจ้าอีกแล้วจานตัวเจ้าเนี่ยเป็นหนูทดลองยาทุกสนามเลยเนาะ
บ่มีเครื่องหลักต้องรถไฟ
<laughs> อยู่ยังมั่งแล้วค่ะรถเวทีเอาอีกแล้วหนูทดลองยาประจำเจ้าประจำอยู่จังมั่งอีกแล้วโอ้ยแดดร้อนพี่น้องแดดแนวใดอีกเนาะ ถ้ามีกาเอามาปักได้เลยล่ะค่ะเนี่ย เพิ่นสิปรับที่เนาะค่ะสิเอา สิเอาเอาดินทรายมาลงว่าซั่น จั่งใดก็ต้องได้เล่นมื้อนี้ ทีมงานเราก็ อ้าวเอาอีกแล้ว ทีมงานเราก็รอ รอสแตนด์บายอยู่ เอา อ่าหนึ่งสองสาม เอา อีกหน่อยหนึง บ่ได้ คือว่าแมคโครสิมายังบ่ทันมาเลยค่ะพี่น้องคะ แดดก็ร้อนเด้นี่ แสงตะเวนจ้าอีกแล้วคุณพี่น้องคะ ถ้าบ่ซ้ำมาก็คงสิ น่าจะ ตั้งเวทีได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าฝนบ่ซ้ำมานี่ อาจารย์โต้งบืน บืนบืน เป็นตาขึ้นอยู่เดะหากบ่ขึ้นพี่น้องค่ะ ทีมผู้จัดเพิ่นก็กำลังหาวิธีแก้ไขอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ